Sonya พาเที่ยว สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้ Sonya จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศช่วงฤดูหนาวที่บ้านรักไทยแม่ฮ่องสอนนะคะ เราเดินทางขึ้นเครื่องบินจากดอนเมืองไปที่สนามบินที่เชียงใหม่ แล้วก็เช่ารถจากเชียงใหม่ ขับรถไปที่แม่ฮ่องสอนก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง เป็นเส้นทางที่โหดมากเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยโค้ง
ยาหม่องต้องมา
ผู้ร่วมเดินทางของเราก็เหมือนเดิม
พี่ไม่ได้ยาดมต้องมา
คุณแม่นะคะ แล้วก็พี่สาวของเราพี่เมด้า แล้วก็คุณลุง ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแม่ฮ่องสอนบ้านรักไทยแล้วนะคะ เย้ อากาศก็กำลังเย็นสบาย พอมาถึงก็คุ้มค่ากับการเดินทางมาครั้งนี้มากเลยนะคะ Sonya มาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกที่มาเนี่ยมาเวลาน้อยมากเลย แล้วก็รีบกลับ แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะสวยประทับใจขนาดนั้น แล้วก็บอกกับคุณลุงไว้ว่า เราอยากจะกลับมาที่นี่อีก เราอยากจะอยู่นานๆเที่ยวให้ทั่วหมู่บ้านเลย ครั้งนี้ก็เลยขออยู่ สามวันสองคืนนะคะ บ้านรักไทยชุมชนยูนาน เป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนถึงชายแดนไทยพม่า ด้านทิศเหนือ เป็นชุมชนชาวฮ่อที่อพยพหนีภัยมาจากทางใต้ของจีน ปัจจุบันบ้านรักไทยคือเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีธรรมชาติที่สวยงาม บริเวณกลางหมู่บ้านมีทะเลสาบขนาดใหญ่ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนสามารถสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวจีนฮ่อได้เลยค่ะ ตอนที่เราเดินทางมาถึงนี่ก็ห้าโมง เป็นมื้อค่ำพอดีเลยที่เรากำลังหิวข้าวกันอยู่พอดีเลยนะคะ พอเข้ามาถึงหมู่บ้านเนี่ยก็จะเจอกับร้านอาหารร้านนี้นะคะ นี่นี่คือบึงทะเลสาบไฮไลท์ของที่นี่นะ อากาศก็ที่นี่กำลังเย็นสบาย คนก็ยังไม่ได้แบบแออัดมากนะคะ เรายังมีโต๊ะให้เรานั่งเดี๋ยว Sonya เดินไปหาโต๊ะก่อน ว้าว บรรยากาศเหมือนหลุดมาอยู่ประเทศจีนเหมือนภัตตาคารจีนเลยเลยค่ะ อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารสไตล์ไทยจีนยูนานนะคะ คราวที่แล้วมาเนี่ยไม่ได้ลงเรือนะคะ เนื่องจากเวลาน้อยแต่รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลงเรือเล่นกัน อาหารมาแล้วค่ะ อาหารที่นี่ก็ไม่มีอาหารไทยนะ แต่ก็คนไทยกินได้ มันเป็นสไตล์ไทยจีนยูนานแล้วก็
หมั่นโถทอด
หมั่นโถทอดเนี่ยไฮไลท์เลย Sonya ชอบมาก คราวที่แล้วมาก็กิน
อืม อร่อยหมั่นโถอะ
ครั้งนี้มาต้องขอจัดให้หนำเลย ลุงกับแม่ก็มีเชื้อจีนนะ กินตะเกียบกันแบบอร่อยอร่อย ถูกใจแม่เลยแหละ พี่เมด้าบอกอร่อยมากๆเลย
หมั่นโถทอดอร่อย
เราจะพักกันที่บ้านชาสารักไทยนะคะ แต่ว่าในร้านอาหารเนี่ยเป็นส่วนของรีไวท์รักไทย สำหรับทริปนี้นะคะ Sonya ก็มีเพลงมาฝากเหมือนเคย เป็นเพลง Beautiful Love นะคะ แต่ว่าเป็นเพลงจีนนะ Cover by Sonya ลองฟังดูนะคะ เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะคะ
看就渐渐别了叹在流浪，从前我太就因为差，不断就见在无意中，总先生看着我，一起走的没些什么，心酸满足的。这个选择，别色都要跟他，我没有其他的愿望。假如明天将悄去楼，今生是我爱着，只想记得为你抱着，微弱的感受。Love's beautiful, so beautiful。我失去过，这个是拥有，都紧紧抱住我，被你疼爱的我，紧紧牵住的手，不要放手，You're so good, love's beautiful, so beautiful。
ตอนนี้กำลังนั่งมอเตอร์ไซค์เล่นรอบหมู่บ้านนะคะ อากาศดีมาก เอาจริงๆแล้วก็กำลังดีอ่ะ เราว่าอากาศกำลังดีอ่ะ ไม่ต้องถึงกับใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนที่เขากินหมูกระทะกัน เดี๋ยวนะ อืม เราพักบนนู้น เราพักบนนู้น บนนู้นเลย โอ้ บรรยากาศคือ คราวที่แล้วมาเรายังมาได้ไม่ไม่ทั่วหมู่บ้านเลย เพราะว่าเนื่องจากเวลาน้อยเนาะ ก็เลยพูดกับลุงไว้ว่า เดี๋ยวจะต้องกลับมาอีกให้ได้ที่นี่ แล้วก็ได้กลับมาแล้ว ดีใจมาก กว่าจะได้ห้องพักที่นี่นะ ก็ไม่ง่ายนะ คือเต็มตลอด
紧握住我，没你谈爱的我，紧紧牵住都走，不要放手，有了照顾我。
ได้เวลานอนกันแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ Good night ค่ะ Good morning ว้าว ตื่นเช้ามาเปิดประตูห้องมาแล้วก็เจอบรรยากาศแบบนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงหน้าห้องเราเลย ขึ้นมาจากหลังภูเขา อากาศเย็นถึงกับหนาวเลยนะคะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวกัน สายหมอกที่อยู่เหนือพื้นน้ำ มันสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ บวกกับแสงของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาที่ทะเลสาบ ว้าว ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลย ตอนนี้แม่พี่เมด้าแล้วก็คุณลุงลงไปทานอาหารเช้าด้านล่างกันนะคะ ส่วน Sonya ก็ของงดอาหารเช้าดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเก็บท้องไว้กินมื้ออื่นๆอีกเยอะแยะเลย ก็เลยถือโอกาสเดินเล่นถ่ายรูปรอบๆหมู่บ้านนะคะ ในโซนที่เราพักชาสารักไทย เดี๋ยว Sonya มีรูปสวยๆมาฝากนะคะ หนาว <laughs> ดีที่เอาเสื้อกันหนาวมากันนะ เย้ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินเล่นข้างล่างกัน ไปจิบน้ำชา แล้วก็ รอลงเรือเล่น หมดจอก
คำเสียคำเสีย
ร้อนเดี๋ยวก่อน
คำเสียคำเสียขอบเสียขอบคุณ
กำเสียกำเสียเด้อค่ะ
เสียเสียนี เสียเสียนี
เสียเสียหนีอันนี้มัน ไม่อันเนี้ยจีนแต่อันเนี้ยแมว
นี่ฮาว เสียเสียนี
เสียเสีย
就渐渐别了谈在流浪，同情我，他就因为他，不得之间在无意中，都先送汉中我，一起走的没些什么，心酸满足的。这个选择，别说都要跟他，我没有其他的愿望。假如明天将悄去楼，今生是我爱着，只想记得被你抱着，微热都感受。Love's beautiful, so beautiful。我失去过，这个是拥有。都紧紧抱着我，被你疼爱的我，紧紧牵住的手，不要放手，You are so good, love's beautiful, so beautiful。我很快乐，你快了解我。我不会再哭泣，是因为我相信，我们勇敢的爱着，你欧洲透明真理，事情的内里。这个选择，别说都要。
พอค่ำหน่อยนะคะ เราก็มาเดินเล่นกันแถว อ่า บริเวณริมทะเลสาบนะคะ ตรงบ้านชาสารักไทย ก็จะมีร้านอาหารให้จิบชาแบบบรรยากาศดีๆเลยแหละค่ะ ก็ที่แน่ๆได้กินหม่าล่าแล้วก็เนื้อแพะแดดเดียวนะคะ อร่อยดีค่ะ นี่กินไม่รู้กี่ไม้เลยเนี่ย อร่อยมาก เฮ้ย สามชั้นติดมันของโปรดเรา เนื้อแพะแดดเดียวก็น่าจะเคยกินครั้งแรกนะ ความรู้สึกก็เหมือนเหมือนกินเนื้อวัวมั้ง
นะไปทักทายพี่ๆเขาหน่อยเนาะ
ถนนคนเดินวัฒนธรรม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกๆท่าน
ชุมชนตลาดเก่าบ้านรักไทย
นะครับ รางวัลเล็กๆน้อยๆที่ท่านนะครับ คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ไปทางขวาหน่อยไปทางขวาหน่อย
กินกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาเดินเล่นกันก็ขับรถเล่นมาดูแล้วก็
เออไปขอบคุณพี่เขาใกล้ๆหน่อยเอาไปหอมแก้มพี่เขาหน่อยเออพี่เขาให้รางวัลหลายรอบแล้วเออเห็นพี่เสื้อเขียวคนสวยไหม
แถวนี้รู้สึกเขาจะมีถนนคนเดินก็เลยลองเลี้ยวรถเข้ามา
ไปหอมแก้มพี่เขาหน่อยเร็วอ่ะหอมแก้มแม่แต่
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดชาติพันธุ์ว้าหน่อยครับ
ข้าวหมกงาม่อน ลองไหม
ปกติมีห้าคนนะครับอีกสี่คนเนี่ยไปโรงเรียนจีนนะครับพอดีวันนี้
แล้วก็โรยน้ำตาลน่ะเหรอคะ
นะครับ โรงเรียนจีนเนี่ยเราจะไปทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับ
อ๋อนมไม่กินนม ไอ้ไม่รู้อ่ะเขาเอาโรยนมอ่ะ ใครกินไหมล่ะ ใครกินไหม
แต่น้องไม่ได้ไปนะครับก็เลยจะมาแสดงการแสดง
กินนมไม่เป็น
สำหรับเสียงเพลงนะครับเสียงดนตรี
อย่าอย่า
ที่ท่านได้ยินอยู่นะครับก็เป็นของชาติพันธุ์ว้า
อย่าไปจับอย่าไปจับ
นะครับชุด ทุกทุกท่านนะครับที่ให้รางวัลนะครับให้ของขวัญปีใหม่กับน้องๆนะครับ
เสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินเล่นย่านนี้นะคะ ก็จะเป็นย่านฝั่งตรงข้ามกับบ้านชาสารักไทยในหมู่บ้านนะ อีกฝั่งหนึ่งเลย ย่านนี้แหละที่เขา
อะไรนะ
ตั้งแบบโซนกินหมูกระทะกันเป็นล่ำเป็นสันแล้ววันนี้ว่าจะลองกินอ่ะ
โถผู้อุ่น ลองไหมล่ะอุ้ยหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ เฮ้ย แค่เนี้ยเฮ้ยหันมาแค่เนี้ย อ่ะอ่ะสวย โอ้ยสวยสวยสวย
คืนที่สองนี่ยอมรับว่าอากาศเนี่ยออกหนาวเลยนะคะ ไม่เย็นคืนแรกเนี่ยยังเย็นๆยังไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ แต่คืนที่สองนี่คือถึงขั้นจมูกแดงนะ อากาศเย็นมันเข้ากับบรรยากาศการกินหมูกระทะมากๆเลยค่ะ
โอ้โห แต่ยาวไปนู่นเลย ใช่ที่ผัดไง อันนี้อะไรนะ
ยอดลัน
ยอดลันเตา
ยอดลันตา
ผัดยอดลันเตา อร่อยอะใส่เลย
ติดใจหมูกระทะที่นี่นะคะน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ใส่อีก หัวแน่นละ
แล้วก็หมูหมักนุ่มอ่ะ คือ เออ คุณลุงปกติไม่ค่อยกินหมูกระทะเท่าไหร่ คุณลุงบอกใช่อร่อย ติดใจ อยากจะกลับมากินอีก เอาจริงๆนะบรรยากาศมันก็ได้ด้วยอ่ะ อิ่มแล้วก็นอนหลับพักผ่อนกันค่ะ สำหรับเช้าวันนี้วันที่สามพวกเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับกันนะคะ นี่ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นก่อนกลับนะคะ อากาศเย็นสบายเลยแหละตอนเช้าก็เดินเล่นถ่ายรูปกัน Sonya ก็เอาเพลงน่ารักน่ารักมาฝากแล้วกันนะ เพลงพี่สาวครับของคุณจรัญมโนเพชรนะ cover by Sonya เจ้า
ลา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  ลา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 โว พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟน ลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนละสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบอได้เอามาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วละ บ่อยากเป็นน้องชายแล้วลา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  ลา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  ลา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  ลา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  โอ้ เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยัง